สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาพี่วาสนา family นะครับ ในเวลาอาบน้ำเดินเที่ยวแล้วครับ มากับควาญสาวครับ มากับควาญสาวครับน้องกวางนะฮะตอนนี้อาบน้ำให้พี่สาวอยู่นะฮะโอ้อาบน้ำให้ ใช่ครับอาบน้ำให้พี่สาวครับพี่นาตยานะครับ ใครจะเป็นคนอาบให้ครับนาตยาจะอาบหรือน้องกวางจะอาบนะครับ ไปพี่วาดไปอาบพี่วาดไปอาบ ไปเร็ว ไป โอ้ข้างหลากข้างหลากข้างหลากประท่านหล่อนข้างหลากประท่านหล่อนเลย ตักบนเร็วบนสูงเร็ว บนสูงบนสูง บนสูงเร็วบนสูงเร็ว วาสนาบนสูง บนเร็วบนเร็วบนเร็วบน บนสูงเร็วบนสูง เก่ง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  ตักเร็วตักเร็วตัก ตักเร็วบนสูงเร็ว <laughs> ไปใส่เนาะนี่เนาะ นาตยามาพี่ลูก
ไปพูดพูดพูดไปยานรถกับพ่อแล้วไป
ตักเร็ว คันครับคันครับ ถอยมานาตยาลูกมามามา ต้องอาบทีละเชือกครับ บนสูงเร็วไปไปตักบนไป บนสูงบนสูง ให้พี่วาดอาบทาอาบทาล่อกินน้ำอาบทา บนสูงบน บนสูงบนสูง ตักเร็วตักเร็ว บนสูง ต้องลองน้ำไว้ให้อาบเองนะครับบนสูง บน มาเร็วมาเร็วมาเร็วตักเร็ว บนสูงบนสูง สูง สูง ตักเร็วตัก ตักตักบนสูง สูง บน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  บนเร็วบนเร็วบนเร็วบน วาสนาบนเร็วบนสูงเร็วบนสูงเร็วอาบน้ำเร็ว อาบน้ำแล้วคนเก่งอาบน้ำสูง บนสูง บน โอ้ ตักบนสูง บนสูงบน บนสูง ตักเร็ว บน บนสูงบนสูงบนสูง อาบน้ำเร็วอาบน้ำเร็วบนสูงเร็ว บนสูงแล้วนะแต่ยากกับเสียวยางรถยางเดียวครับพี่น้องครับ <laughs> บ่เอาบ่เอาบ่เอาลูกบ่เอาบ่เอา ตักบนสูง
แม่
วาสนาอาบน้ำครับบนสูง โอ้เก่ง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 ขึ้นกันครับเก่งขึ้นกันครับ ตักเร็วตักเร็ว ตักเร็วตัก ตักเร็ว บนสูงเร็วบนสูงเร็ว <coughs> เสร็จนั่งครับพี่วาสนาหิวน้ำเหรอ บนสูงบน บนสูง เอานาตยาเสียบให้วาสนาลงนะ บนสูงบนวาสนาบนสูง บนสูงเออสูง สูงเร็วสูงเออบน บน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 เออบนบนเออเก่ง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 มาพี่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  มาพี่เร็ว มาพี่เร็ว อ่ะนางกวางถือนะครับเดี๋ยวเอาน้ำให้พี่
พ่อรับปล่อยเลย พ่อหนูจะไปทางไหนอ่ะ พ่อ
มานี่มานี่มากินน้ำเร็ว
นะคะ
มาพี่มาพี่
เราอยู่บนหลังพี่นาตยานะคะ <laughs> เปียกหมดเลย อาบน้ำให้เจ้าของหรืออาบน้ำให้น้องบูนี่
มาพี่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 
อย่าพึ่งไปแล้วแม่วาดก่อนนี่ อย่าพึ่งไปอย่าพึ่งไป รอแม่วาดก่อนคราวหนึ่ง ถอยไปกันเร็ว อ้าวโอเคค่ะ รอบแม่วาด โอ้เพิ่นถามแม่วาด <laughs> พ่อละบ่บ่กินน้ำบ่
บ่พี่วาดบ่กินน้ำ
ไหนตักน้ำเปล่าเบิ่ง บ่ยอมเห็นแม่วาดไปก็อยากไปตามแม่วาดแล้วไปเลยเด้อพ่อ ไปแล้วพี่นาตยา มีแม่วาสนานะคะ นำทีม อัน เห็นแม่วาดยังโอ้ กิ่งไม้ฟาดหน้าน้อง <laughs> ไปแล้วไปแล้วฝ่าไปใส่เนาะ แม่วาดไปใส่จ้า โอ้ย ขนาด พี่นาตยา น้องมาท่าน ย่างหนีแม่วาด อย่าพึ่ง รออีพ่อก่อน อย่าพึ่งไป รอพ่อก่อน รอพ่อกับพี่วาดก่อนคราวหนึ่ง พาน้องไปใส่นี่ฮึ โอ้ย เพิ่นพาน้อง ไปแล้ว ไปพุ้นน่ะ พ่อได้อีหยังมาพุ้นน่ะ ไปเบิ่งแล้ว โอ้ย ได้สับปะรดมาให้นะคะ
ไม่ต้องลงนะลูก เดี๋ยวพี่เขาจะเกาหลัง
ได้ พ่อมาถือโทรศัพท์ให้หนูก่อน นี่นะคะ แม่วาสนาถูต้นไม้ พ่อมาถือโทรศัพท์เลย หนูจะลง หนูลงพร้อมโทรศัพท์ไม่ได้นะ
ดูสิครับ น้องกวางจะลงยังไงครับ
ลงทางไหนคะ
ทางไหนก็ได้ครับ ดูวิธีลงช้างนะฮะ ว่านาตยาคันครับ อยากถูตัวนะฮะ อยากให้น้องลงก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ เปียกหมดเลย อุ้ย มองหมากกะไอ้กะแรง
นี่ครับ ถูตัวแล้วครับ ตอนเย็นก็อย่างนี้ทุกวันนะครับ เป็นประจำทุกวันนะฮะ
เพิ่นน่ะแม่วาด ชิวขนาด โอ้ย โอ้ย เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เบิ่งเพิ่นเฮ็ด ถ่วงแฮงก็บ่ได้ ถ่วงแฮงแล้วบ่เฮ็ดเลยเด้ ขอสัมภาษณ์แม่วาสนาหน่อยค่ะ อู้ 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 ลม พี่นาตยานะคะ เข้าไปข้างในแล้ว ป้าเอ๋ ไปซ้ายพี่นาตยา โอ้ย เป็นหยัง จ้า ไปใส่ หือ อีหยังล่ะ หือ อีหยังล่ะ เสียงหยัง โอ้ นี่นะคะ จักน้องสิไปยืนทางไหน <laughs> พากันยืนบังกันเต็มเลย โอ้โอ้นั่นนั่นนั่นเกือบเรียนมาท่าน นี่นะคะก็เป็น บรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่คอยรักและเอ็นดูนะคะสองสาว แม่วาสนา พี่นาตยาพี่วาสนานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสองสาวเรา หนีเข้าป่าไปแล้วนะคะ <laughs> นู่น ไปไกลแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ